เอาละวันนี้เราก็มาอยู่ในรถของอเล็กมาเกตกันบ้างครับ ผู้ที่ชนะอันดับ 2 ในปี 2020 นะในสนามเลอมองฝรั่งเศสนะครับอเล็กมาเกตคว้าอันดับ 2 ในปีที่แล้วไปครับ วันนี้เรามาอยู่ในรถ LCR Honda Custom ทีมอิสระกันบ้างครับ ปีที่แล้วครับเขาคว้าอันดับ 2 เป็นรถสเปคโรงงานนะครับ ปีนี้ก็อยู่กับ LCR Honda Custom ครับ จะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะฮะสำหรับอเล็กในสนามนี้ครับก็ล้มมาถึง 2-3 สนามเลยครับก็ทำให้เขาไม่มีแต้มนะ มาดูสนามนี้กันบ้างครับ สำหรับการแข่งขันจริงเนี่ย วันอาทิตย์นี้ครับตามเวลาประเทศไทยก็1 ทุ่มตรงอีกเช่นเคยครับเชิญรับชมได้นะครับ วันนี้อยู่ในโหมด
The French Grand Prix.
เกมกันบ้างฮะเข้าสู่การ
The riders are spread out on the grid.
แข่งขันนะครับ
The light will soon go out and the Le Mans race will begin.
บีอาร์เอสอเล็กลิน และอเล็กมา เกตครับ จะคว้าชัยชนะได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมฮะ ไฟแดงติดแล้วฮะ ไฟแดงดับไปแล้วครับโอ้ออกตาช้ามากครับ โอ้ โห โอ้จวนเมียครับ โอ้ขวางลำครับ ชั่วโมงนี้ครับเบรกไม่ทันแล้วครับ จังหวะออกสตาร์ทมาครับ อยู่อันดับ 4 ครับตามหลังฟาบิโอครับตอนนี้ครับ จะแซงฟาบิโอขึ้นไปได้หรือเปล่าครับ โอ้โหต้องปล่อยครับถ้าฝืนล้มแน่นอนครับ หมด <coughs> เอาไปเรื่อยครับ โหฉีกยามาฮ่าเป็นทุ่งครับ โอ้โห หลุดมาเยอะเลยครับ โอ้โหบานออกมาครับ ยังอยู่อันดับ4ฮะตอนนี้ครับ ออกทางตรงครับจังหวะนี้จะไล่แซงยามาฮ่าได้หรือเปล่าครับ โอ้โหยังไม่ถึงครับ โอ้โห track limit จนได้ครับ แซงฟาบิโอได้เลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ sector 3ช้าครับ ต้องอาศัยทางตรงครับจึงจะแซงยามาฮ่าได้ครับ โอ้บานเลยครับ track limit เลยครับท่านผู้ชมอะ คือเป็นอันดับ3ครับสำหรับอเล็กฮะ บียาเลสนำห่างนะครับ โอ้โห แท็กนี่ <laughs> เหลืออีกครั้งเดียวนะครับ โดนปรับลองแลบแน่เลยครับ แซงฟาบิโออีกรอบครับ เข้าสู่รอบที่ 5 นะครับตอนนี้ โอ้โหจีอเล็กลินขึ้นมาครับ ออกโค้ง 7 มาฮะ จะไล่แซงอเล็กลินทางตรงตรงนี้ได้หรือเปล่าครับ ยกลึกไม่ได้ครับ เดี๋ยว track limit ไปโดนปรับ long lap แน่เลยครับ ขึ้นมาแซงอเล็กลินได้ครับตอนนี้ครับสำหรับอเล็กครับ มีทั้งหมด 14 โค้งครับสนามนี้ครับ ความยาวของ track ก็ 4 กิโลเมตรกว่าๆครับ เข้าสู่รอบที่ 6 ครับ โอ้โห โอ้โห บิยาเลสครับนำค่อนข้างห่างครับ ถึง4วิแล้วครับ อเล็กลินครับ โอ้โหตามมาติดๆครับ โอ้ยเกือบแล้วครับโอ้โห ออก ทางตรงมาครับ เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมครับ ยางหน้าเริ่มจะหมดแล้วตอนนี้ยางซอฟนะครับยางหน้าฮะ โอ้โหโดนลองแลบจนได้ครับ รอบสุดท้ายครับโดนปรับเวลาแล้วครับอเล็กครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ายังไงก็ลองแลบไม่ได้อยู่แล้วครับ จะโดนปรับไปกี่ตำแหน่งครับต้องมาลุ้นกันครับสำหรับอเล็กครับ เอาแล้วครับโอ้โห มาดูอเล็กครับจะโดนปรับกี่ตำแหน่งครับท่านผู้ชมครับ
While the riders complete their victory lap and return to the Parc Ferme, let's take a look at the final ranking of today's race.
โอ้โห อเล็กมาเกต ครับ โดนปรับจบอันดับที่11เลยครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยครับสำหรับอเล็กมาเกตครับสนามนี้